ร้อนฉ่าโซเชียล ชาวบ้านน้ำท่วมร้องเรียน แต่โดนสสแขวะไม่ออกมาดูงาน เกิดดราม่าร้อนบนโซเชียล เมื่อชนพัฒน์นาคสุวะสสเขต4สงขลาพรรคกล้าธรรมโต้คารมเดือดกับชาวบ้านสิงหนครใต้ โพสต์ขอความช่วยเหลือเรื่องน้ำท่วม ชาวบ้านโพสต์ว่า อยู่กับน้ำมา10 วันแล้ว วานผู้มีอำนาจช่วยสั่งเครื่องผลักดันน้ำที แต่สิ่งที่หลายคนไม่คาดคิดคือ สสรายนี้เข้ามาตอบกลับแบบตรงๆว่า ช่วยลงมาดูทีเขาทำอะไรกันอยู่ อย่านั่งอยู่แต่บ้านและพิมพ์โทรศัพท์และวานผู้มีอำนาจ แต่เจ้าของโพสต์ไม่ยอม เธอตอบทันทีว่าไม่ได้ออกไปดูค่ะ น้ำถึงเอวมาหลายวันแล้ว และผู้แทนควรใช้คำที่ดีกว่านี้ หลังจากนั้น สสได้โพสต์ย้ำใน Facebook ตัวเองว่า คนที่อยู่แต่ในบ้านแล้วตำหนิหน่วยงานคือ พวกเฒ่าแต่พูดงานไม่ทำทำให้ดราม่ายิ่งลุกลามหนัก โลกออนไลน์เสียงแตก บางคนบอกนักการเมืองควรระวังคำพูด ขณะที่อีกฝ่ายเข้าใจว่าหน่วยงานกำลังทำงานเต็มที่ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤต แล้วคุณล่ะ เห็นด้วยกับฝั่งไหน ความเดือดร้อนหรือการสื่อสารของผู้แทนอะไรสำคัญกว่ากัน คอมเมนต์มาหน่อยครับ